ใส่อันนี้ลงไป ยอดอันนี้ดอกมันนี่งามขนาดทุกคนเลยซ้อมแล้วแล้วงามเป็นตะกินขนาดค่ะ โคจิโร่มาเด้อมาเด้อ คนจิโร่ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้กะสาวโมสีมาเฮ็ดของหวานกินทุกคนแล้วก็สีมาเต็มเครื่องเต็มของสีเมอแขวงคำมูนแล้วทุกคน สีเมอยามแม่เฒ่าพาบ่ม่อนเมอยามแม่เฒ่าแม่ของแม่สาวโมนะเอิ้นว่า ญาทวดประมาณนี้นะทุกคนเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะเพิ่นลูกหลานกะ ไปเอาผัวเอาเมียอยู่บ่อนอื่นแหละบ่ได้เมื่ออยู่นำเพิ่นทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเมื่อ เยี่ยมเมื่อยามเพิ่นเฮาสิเมื่อเต็มเครื่อง มื้ออื่นนี้ละทุกคนสิได้เดินทางมื้อนี้เฮากะ ว่าสิขึ้นป่ากับเซาค่ำแต่ว่าบ่ได้ขึ้นทุกคนเลย สโมสิมาเฮ็ดของหวานกินก่อน แล้วก็ไปหาเต็มเครื่องเต็มของแล้วก็ เอาในอยู่ในกินเมื่อตอนเพิ่นละทุกคนเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะ เด้มาอื้อเฮากะ สิมาเฮ็ดของหวานก่อนทุกคนมันมีหลาย มีหลายอยู่ทุกคนนี่มีหน่วยนี้แล้วก็ แล้วนี่ ก็มีโทดินนำ เพิ่นตาแห้ง มัน โอ้ตก เดี๋ยวสโมสีมาปอกมาอื้อก่อนทุกคน ปอกมาอื้อ
ให้เพื่อนนี่นะ
เฮ็ดเจ้าว่าอื้อ
เจ้ามือ
เออ
เอาเจ้าไปหน้าทำ
ฮะซิมอนไปแต่ว่า
มันไปปะไปเถอะ
เจ้าแหละเฮาน่ะเยอะไปหาเคิงมือฟ้าไม่เท่าอยู่บ้านมันนี้
เออ
พ่อนี่แหละ
แม่เจ้านะ
พ่อนี่ไม่เท่าอันนั้นเด้ ไม่เท่าอยู่บ้านแขวงขมูลนะ
มาเลยยี่มือ
มาอื่น
มือนี้
เดี๋ยว
มันไปเพื่อนหน้า
เจ้าแหละคือว่ามันเว้าจะไปหน้าวะ
เอา เพื่อนมึงเอา
บ่ได้เอามืออะไรมือเถอะ
นะ
เท้ามันมาพูดแล้ว มันจะไป
แต่มองนะ
เอออันน่ะลูกน้อยฮั่นแหละ
ก็คือมีเธอมันบาดมาแล้ว ไปเอามาเลยพอได้ยิง
มันไม่โทรบอกเลยลุงก็มีเบอร์ซ้ำ
เบิ่งแล้ว
ถ้าเบิ่งมือเบิ่งนี่ได้ม่อนจังมันละอยู่เหิงไปเลย เอ๊ะ มันอยู่บ่เป็นตะมันก็บ่
ไม่นะนม อ๋อตอนนี้เป็นแต่มันนะ มาขอมา
เปาะเปิดก่อนทุกคน เปาะเปิดมา
แม่ แม่ แล้วไปปุ้งพุ่งกลับบ้าน
เอาไปดูว่ามันจะท้อ โอ้มันเนื้อไปแล้วเขาไปก็จะลงไป
ไปเที่ยวไปไหน
หน้า
บ้าน
ไม่มีบ้าน
ผมเอามาเก็บผ้าม่านนะทุกคนมันยังไงออกที่นี่ออกมาเก็บผ้าม่าน ว่าเพื่อนยังไปรักมันนะ
เก็บซีนมา
ออกไปเอาเตอร์เปล่ามันลูกเตอร์ไหม
ไปหลบไปไปมาแม่เอ้ย
กินข้าวก่อนมานี้ผมมีหน่อไม้ต้มเลยเนาะ
นั่นแหละ
รอเลย ไปด่านอันนี้แหละ หน่อไม้ต้ม
ด่านบ้านเฮากับเขาบ่ได้เอาโง่ขึ้นเดี๋ยวนี้
ด่านเที่ยว
เออด่านมันบ่อนน่ะดิ
ด่านแค่เข้าไปนะ
อืม
โง่เขาลงมาละ
ยุคมื้อนั้นก็ข้ามบ่ได้เห็นบ่อนฮักเลยใด
มันนะโง่เขาไป มันแก้วโง่ก็เลิกอย่างนั้น ถ่ายมาเห็นบ่เห็นผม
เด็มาอือกับปอเรียบร้อยทุกคน เฮาสิมาล้างแล้วก็ นึ่งเลย น้ำกับมือฟด <laughs> เดี๋ยวสิมาปอมาอื้อแล้วกะเนี่ยมาล้างมาอื้อก่อน
ทุกเล่าแล้วก็ ขายเลยครับ บอกข้าไม้บอกย่าเที่ยวนี้กินเหล้ามันจะมาย่าย่ามาอย่าง
ว่าเราได้ ร้อยไปแล้วครับ ได้ ก็หลายแล้ว โอ้ ไอ้นี่เนี่ย บ่ได้ตอนเห็นที่แล้ว
น้าชอบแป้
ตาย ตก ที่มือที่มือ
เอาไปน้ำหลัง
เฮาถึงจะได้เฮาจะมันเด่นเฮาเห็นมือนั้นเลย
ที่นี่
เมา เห็นหลังนะ โอ้ยมอนคลิปตัวนั้นได้ งูเด้อโพดนั่นเฮ้ยมอนหลานแล้วมั้ง
900,000 ปลาย
โอ้ ขึ้นอยู่เนาะ
โอ้ยแล้ว ดูโม่ดู
ข้ามแต่คลิปลายเริ่มฮอดแขนบ่ ได้ อะไรนี่ คลิปเริ่มสูงสุดจ้ะนะ
บ่
แม่นนั่นเหรอ
เออ เล่นต่อ
เอาคลิปไปมันเอ็นข้ามตรงนั้นใช่ไหม
ตรงไหม โมทางนี้เมื่อบ่โม
เฮากันนึ่งอันนั้นแล้วแล้วทุกคนนึ่งปลาไว้นะ แต่ว่ามันยังบ่ทันสุกแล้วทุกคนเลยมันหากะฟดน้ำหากะฟดนะ เดี๋ยววันนี้เฮาสิ เอามะพร้าวเอามาขูดทุกคน เอามะพร้าวเอามาขูดไว้ก่อน เอาคือนอนอยู่นี่ฮะแต้วคือนอนอยู่นี่เนียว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  เนียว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 นอนอยู่นี่คักแท้สิลงมาตู้เย็นบ่เนาะ มะพร้าวอันนี้น่ะเฮาใส่ไปแล้วครึ่งนึงทุกคนเอ้ย ใส่เฮ็ดอันนาพี่เดวะมันนั้นนะ เฮ็ดกะทิก๋อย แต่ว่าอันนี้นะก็พออยู่เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ทุกคนเฮาก็เลยผ่าไว้ครึ่งนึงนะบัดนี้เฮาสิมาขูดมะพร้าวทุกคนเอ้ย ขูดมะพร้าวก่อน สายเติบละอันนี้เพิ่มกับไปให้ไปน้ำแล้วทุกคน เรียบร้อยทุกคนขูดมะพร้าวแล้วก็ หลายๆเติบได้กระบิ่งนึงกะ เราก็ทามาอื้อซุกแล้วก็มาเอ็ดทุกคนแล้วก็สิหาเต็มเครื่องเต็มของไว้นะ มาอื้อสาวโมกะสุกแล้วทุกคนเอ้ย สิปรุงลงมาเบิ่งก่อน ตักสิเมื่อกี้นี่สุกละ
ไปก็ยากโคมมาแล้วมื้ออื่นจะเอา มื้ออื่นจึงว่ามันอันนั้น
เถาะเบิ่งก่อน
เยอะเลยเสียของ
ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
ปิดเฮาขายห้องอาบ
เข้าไปเปิดห้องถ่ายแล้วในห้องอาบแล้วก็ปิดไว้เฮ้ย
ถ้าไปเปิดห้องถ่ายฮะ
เต็มแล้วนะ
จะปิดบ่
ปิดให้แล้ว ปิดแล้วแล้ว
เอามันไปให้ไปให้มันเอาสุด
มา
เนี่ยนะคุณเถอะ
รอแล้ว
หน้าตามันอาจสิบ่น่ากินทุกคนแต่ว่ารสชาตินี่รับประกันได้เลย
แม่โมมันหลายเกินแล้ว
เอ้ยแม่กับปิดอยู่เด้ ใส่น้ำตาลลงไป
คือมีเลงเอา
เอากระเลงนั่นแหละมันไม่ได้โก๊กเลยว่าเอากระจานต้มโก๊ก
ใส่อันนี้ลงไป
ในตักมัน นี่ก็เอาโอเคฮัน
หุ่นก็มุ่งเด้อ มันจะหุ่นเด้อมาน้อยนะเฮ้ย เอาเมื่อเลยหัวห้อย
เอามือใส่ มือบ้านนะ บ้านเขาเฮือขึ้นรถ ผู้เจ้าสักแค่ได้
เดี๋ยวก็เอามาเลี้ยงเอาขึ้นรถ
ไหลมีเป็นมือ
สิลองกินกับข้าวก่อน อันนี้นะกินละลาบ่แซ่บแต่ต้องกินกับข้าว สีสันบ่เป็นตะกินแต่ว่ารสชาติแซ่บเด้อทุกคน อร่อยนะคะ ลองซิมมันก่อน มาเด้อมาเด้อ มาลองซิมมันทุกคน อันนี้นะกินกับข้าวแซ่บ ตุ้ยแล้วก็กิน หวานมันหอม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคน ลองไปเฮ็ดชิมเบิ่งเพื่อเหลือมี มะพร้าว มีแต่มะพร้าวกับน้ำตาลสองอย่างเท่านั้นได้กินทุกคนเลย ผ่ามาเออแล้วก็ไปนึ่ง อันนี้นึ่งออกมาแล้วก็เราก็เฮ็ดให้มันบดให้มันมุนน่ะนะ ใส่น้ำตาลใส่กะทิ ถ้าบ่มีมะพร้าวก็ ใส่กะทิแล้วก็ได้ทุกคนเลย ข้าวเช้า เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันที่แขวงคำม่วนทุกคน ไปบัดนี้ก็สายเดียวคือเก่าทุกคนบ่ม่อนเพิ่นอ้อหน้านะ สามโมกะสิได้มื้อเอาเครื่องเอาของอยู่บ้านแล้วก็ ว่าสิหาแนวอยู่แนวกินมื้อตอนแม่เฒ่าพร้อมแต่ว่าน่าจะบ่ได้หลายปานเลยทุกคน น่าจะบ่ได้หลายปานเลยเดี๋ยวเราสิมื้อซื้อตอนหน้าพุ่นนะแนวอยู่แนวกินกับประเภทว่าใหม่ประเภทผู้เดียว ซื้อมื้อตอนเพิ่นทุกคนเลย อีต้นเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะ ฮอดบ้านสาวโมแล้ว ผ่านกลางทาง มาฮอดทาง ลงหน้าสาวโมแล้วทุกคนเลย จักแม่งคือเฮาตา ฮ้าย หน้าสโมมีด้านหลายขนาดทุกคน ไขประตูหัวทุกวัน โอเคทุกคน เจอกันอยู่หน้าสโมแหละ ว้าวสิมือบ้านกะ มาโทรหาน้าบ่าวเมื่อกี้นี่พัดเพิ่นว่าว่า ฝนตกแห้งทางรถเมื่อบ่ได้ทุกคน ได้เลินไปอี บ่มอนเพิ่นอยู่มือแห้ง กำลังสิเต็มเคิงไว้แล้วเต็มเคิงไว้แล้วละ ซักเคิงไว้แล้วแล้วผัดโทรหาน้าบ่าวเพิ่นเว้า ฝนตก ทางแบบ หยะแห้งรถจักรก็ได้แบบสุกจนเมยทุกคนจะได้ไป รถใหญ่รถสายทางเขาก็เศร้าเลนประมาณ 4-5 มื้อและฝนตกหนัก ถ้าเบิ่งฝนย่าตกพุ่นแล้วยังได้มื้อวันนี้นะ มาฮอดหน้าแล้วแม่ก็ ขุดจีล้อมาป่นกินง่าย โอ้ได้หลายว่าจีล้อนะ เชีย
บ่ได้หลายปานใดมัน บ่เห็นคุยมันฝนตกไหม
<laughs> เพิ่นสิป่นกินจีล้อ ยังเหลือแมว2-3ตัวเอามาฮื้อเขามืดแล้วแมวกะ อีสี อีแม่โหหม้อกระทะ ใช้ไปก่อน มันยังใช้ได้อยู่นะแม่ <laughs> นี่อันจับมันค่ะ <laughs> โคจิโร่ก่อน
หม้อตั้งแต่เก้า หม้อแต่เท่าไรปีแต่ชาวโม่พันเกิดหม้อนี่นะ
<laughs> หม้อตั้งแต่สโมยังไม่ได้เกิดผู้ทุกคนเลย
ชาวโม่จะพันเกิดหม้อยังใช้ได้อยู่
ใช้ไปก่อนเนาะ
ใช้ไปก้อนเวลามันจน
<laughs> มันจน มันทุกข์มันยากบ่
ทุกอย่างปากมอง แล้วชาวโม่ได้เงินจะให้ชาวโม่ซื้อ
เออ เฮ้ยแม่โคจิโร่เขาก็มาเก็บ ผักยอดผักนี้ไปโลกกินกับแจ่ว แจ่วจิโร่ป่นจิโร่ เอาอันนี้มันแซ่บเลย นี่ เอากระสอบมาอือ ป้าไอแม่บ่เก็บกินมันบานหมดเลย แม่บ่มักบ่แม่ ต้มใส่หมี่เขาก็ต้มไหนนี่ นี่ มันหลาย ก็เก็บเอากระสอบมาอื้อก่อน เดี๋ยวสิเอาไปโละกินกับป่นจิโร่ งามขนาดมากมันเด้แม่บ่เป็นบ่
มันเน่า
ยอดอันนี้ดอกมันนี่งามขนาดทุกคนเอ้ย
อันยอดบราวบ่
บ่เฮาเยอะกินอันนี้มัน กระสอบมันนี่โละกินแซ่บนึ่งก็แซ่บแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ ชื่นไปซ้อมอีแม่โคจิรออยู่ ซ้อมแล้วก็โละกินกับ ซ้อมยอดผักป้าโต มาเพชรอยู่ตามธรรมชาติอีแม่เพิ่นปุนะ งามแท้ได้ หน่วยใหญ่ปีตะเก้านะแห้งหลายก็นี่แต่ว่าปีนี้บ่หลายไปเลยพอจะได้กิน
เฮ็ดบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อันนั้นเนี่ยบ่ได้ใส่สารเคมี
นี่
ใส่ฝุ่นธรรมดา
ฝุ่นขี้โง่ขี้แบ้บ่
ฝุ่น
ขี้แบ้
ขี้แบ้ขี้ไก่ ฝุ่นธรรมชาติ กินบ่มีพิษมีภัยแซ่บโน่หวาน
อ๋อ มันคิดหวาน
คัก
อ่ะ
กินแล้วบ่มีผลกระทบอีหยังอันนี้บ่มี
จิโล แม่
นั้น
จิโลอันที่ฮาโตเชื่อมาคิดหลายยังบ่อิ่ม <laughs>
กินรอนอนน่ะกินเพชรหลาย เพชรกับเพชรแซ่บมึงนุกะ
มาตะ ซ้อมแล้วแล้วงามไปตะกินขนาด ต้มก่อน หมอ <laughs> เอาอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้กับบ่มีหูซ้ำเอาโง่งคู่เอ็ดเอา <laughs>
เกือบเจอ
แล้วเลิกใช้ไปนี่ละ ยังใช้ดูได้อยู่
ใช้ได้เลย
เสื้อน้ำจักน้อยแล้วก็ไปเสื้อเกลือกับแป้งโน่แล้วก็ลงไปค้าง เมียปนกิโล ปนกิโล เชื่อเกลือแป้งโน่นะ โอ้ มากระถินบ้านคอยเอิ้นมากระถิน เมียเพิ่นไป เก็บมากินกับปนกิโล ป้อตอนเรากินกับตำมะฮุ่งด้วยนะแม่ แกะใส่ตำหุ่ง ยอดสุดยอด อันกินก็เรียบร้อยทุกคนมาเด้อ กินข้าวนำกันมื้อนี้ มีโละพัก ป่นจิโร่แล้วก็ ต้มปากคอ ต้มส้มปากคอ มาเด้อมาเด้อ เกลือแมวสิก่อน
เหลือแมวก่อน แมวยาก กินก็บ่ได้กินละลาได้ปลาได้
โละผัก ปิ้งปลา
ของโปะได้
ปลาที่มันตายแล้วปิ้งฮือแมว มากินข้าวน้ำกัน มาเด้อมาเด้อ ป่นจิโร่
มากินข้าวกินข้าว
อ้าตก
ข้าวน้ำกัน
ดอกผัก กินกับป่นพอดี ข่าวน้องยังมาต่างเพศค่ะพอ
คืออยู่ไทยเม็ดใหญ่
ต่อเม็ดไง มากกะทิ
ต่อตั้งห้ามักทินตั้งห้าบ่ เมื่อเขาย่ำมากึดกึดอ่ะ
บ่แซ่บมันขม หัวหน้าซื้อมากิน กินข้าวกินน้ำ กินดู ตำคุยคำใหญ่
ใหญ่ลูกตา รอนะ
หาความ <laughs> หมูเน่า แซ่บ
แล้ว
ผักโลผักแซ่บขนาด บรรยากาศ คือฝนจะตกนะ ไม่ใช่
มันมันคือว่างาน
เกี่ยวข้าวให้เป็นไง
เนี่ยมันแดดมันก็อ้อเลย มันก็เริ่มฮ้องแล้ว พวกแกลูกออกพอสแงงหน้าฮะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเอ้ย สิไปตักน้ำขึ้นมาไว้แล้วก็ จักสิได้เมื่อบ่ได้เมื่อว้าวปีนไปปีนมาอยู่นั่นก็ได้ มือเบิ่งก่อน มือถามเบิ่งเขาอยู่บ้านก่อน ลงไปหาตั้งน้ำขึ้นมาไว้ก่อน แล้วก็สิเก็บผักสะแงะมือไว้นะบางเธอได้มือ เก็บเครื่องเก็บของแล้วแหละจักได้มือบ่ได้มือเก็บมือไว้นะ ถ้าเบิ่งมื้อแลงถามเบิ่งเขาจะเจอก่อน เก็บมือไว้ ฮะ มาละ สบายดีก่อนปลาก่อนมาเข็ม
กินเลยไหม
ปลาก่อน
ไม่กิน
ปลาสบายดีกัน
ว่าไหม
สบายดี
นั่งเลย
สบายดี
มือปลาอะไร แล้วจังมาอีกเด้อ
อ้ายมือน้ำ
เอามันเอามาต้อนเร็วนะ
มันมาจังเอาเครื่องมาต้อน
เอาปลากดปลาเชื่อมใหญ่มากินได้เอ็ดแห้งไว้ก่อน
มือค่ะ
มือเลิกแดงมา
บ่หึงดอกมือบ่หึงก็มา ไปบัดนี้เฮาสิได้เดินทางมือแล้วก็
จักมือ จักมือ
เอาใบยะนาง
จักมือ
บ่จักมาเบิ่งก่อนจักจังมือ
สี่มือพ่อมาเลย
โอเคทุกคนมือ บ้านก่อนบัดนี้มือบ้านนาปอดพุ่นละ เก็บเอาคือก่อน มาเอาหืดแล้วกะ ได้นะอีแม่เอาหาหน่อไม้มาต่ออีก เต็มกระยางคักแน่อันนี้เห็ดถง
กิน
อันนั้นเห็ดส้ม อันนี้เยอะแกง ปิดแล้ว
ไม่ส้มไม่ส้มมันปลา
กำลังนึ่งข้าวเจ้าหน้าที่แกงหน่อไม้ก่อน โอเคทุกคน กินข้าวกินน้ำไปเลยก็อิ่มเมื่อละแกงหน่อไม้กินนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปอะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าทุกคนเอ้ย
ทักทายสบายดี
เว้าสิบ่ได้มื้อแล้วนะพัด แล้วเลยเพิ่นก็อย่ามื้อนะบ่ม่อนทำอิฐว่าบ่ได้มื้อทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนั่นเลยก็มื้อ เว้าไปนั่นเลยก็ต้องเว้าบ่ม่อนอย่ามื้อทุกคนเอ้ย เป็นนั่นเลยเพิ่นก็เว้าให้มื้อให้ได้นะ ทางยากสำเร็จเพิ่นก็มื้อเพิ่นว่านะ ไป